สวัสดีค่ะโค้ชเอทัศนียพรดีสุขประดิษฐ์นะคะ วันนี้โค้ชเอมีข้อมูลเกี่ยวกับลิปสติกสายมูจากยูมีพลัสมาฝากเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่เคยใช้ลิปสติกสายมูมาแล้วนะคะ ลองฟังวันนี้ดูค่ะ ลิปสติกสายมูของยูมีพลัสนะคะที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือว่าในลิปสติกนะคะจะได้มาจากส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกนะคะ มีส่วนผสมนะคะอย่างเช่นค่ะ มีตัว allantoin นะคะ ตัวนี้จะป้องกันอาการแพ้ดังนั้นใครใช้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะเกิดอาการแพ้นะคะสองค่ะใส่ astaxanthin นะคะ เป็นตัวป้องกันทำให้ไม่เกิดริ้วรอย แล้วก็ปากชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะสามนะคะใส่สารสกัดจากเปลือกสนมาเรนไทน์ในนั้นจะมีวิตามิน อี แล้วก็วิตามินซีสูงค่ะ จะช่วยป้องกันไม่ทำให้ปากของเราดำหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงริมฝีปากเราด้วยนั่นเองนะคะ และข้อที่สี่ที่ใส่ลงไปก็คือสารสกัดจากต้นอ่อนจากถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้จะมีคุณค่าในเรื่องของการบำรุงผิวบริเวณริมฝีปากให้ดูแบบเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยตลอดเวลานั่นเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังสนใจว่าแต่ละสีนั้นช่วยอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยสีแรกเลยดูข้างบนนี้นะคะ ลิปกลอสตัวนี้ชื่อว่า Wellness นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงบานเย็นนะคะ สีออกชมพูบานเย็นบานเย็นค่ะ ใส่อัญมณีที่ชื่อว่า amethyst ค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับการบำบัดดูแลสุขภาพได้อย่างดีนั่นเองนะคะ ส่วนสีที่สองนะคะ เป็นชื่อว่า Lovely ค่ะ Lovely เป็นสีชมพูอ่อนนะคะทำมาจากอัญมณีที่ชื่อว่า Rhodochrosite นะคะโดโรโคไซต์นั่นเองนะคะ เป็นหินที่เกี่ยวกับการดึงดูดพลังงานแห่งความรักค่ะ สีนี้ใช้สำหรับใครที่ต้องการได้พลังงานที่แบบว่าสมหวังนะสมความที่ตัวเองอยากได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ ส่วนสีที่สามนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Sunshine ค่ะ Sunshine นะคะ เป็นสีส้มนะคะทำมาจากอัญมณีที่ชื่อว่า turquoise ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นผู้นำมีบริวารรักใคร่และก็กลมเกลียวกันนะคะ ส่วนสีถัดไปนะคะ นั่นก็คือ Challenge ค่ะ Challenge นะคะ เป็นสีแดงเข้มนะคะทำมาจาก aquamarine ตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ต้องการสำเร็จในทุกๆสิ่งค่ะ ให้ทาสีนี้นะคะ และสีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสี Winner ค่ะ ตัว Winner นะคะ ได้มาจากโกเมนค่ะ สีออกนุดๆนิดนึงนะคะ เขาใช้สำหรับที่ต้องการพลังแห่งชัยชนะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นลิปสติกสายมูของยูมิพัทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวไหนก็สามารถสอบถาม inbox มาได้เลย แล้วก็สอบถามกับคนที่กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะ และพบกับโค้ชเอนะคะ กับไลฟ์ดีๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ